สวัสดีค่ะ มาพบกับการพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาประจำวันที่ 17 เมษายน พุทธศักราช 2567 กันเลยค่ะ สำหรับแผนที่อากาศและภาพถ่ายดาวเทียมในวันนี้นะคะ จากแผนที่อากาศในบริเวณประเทศไทยนะคะ ยังคงมีลักษณะของความกดอากาศต่ำนะคะ เนื่องจากความร้อน ปกคลุมประเทศไทยนะคะ ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ประเทศไทยนะคะ มีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ก็ขอให้ประชาชนนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดไปด้วยค่ะ โดยหลีกเลี่ยงการทำงานหรือประกอบกิจกรรมในที่โล่งแจ้งเป็นระยะเวลานาน ในขณะเดียวกันนะคะ มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นะคะ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมนะคะ แต่โดยทั่วไปทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบนนะคะ เป็นลักษณะของแนวลมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมเข้ามา ซึ่งทำให้เกิดแนวลมพัดสอบของลมตะวันตกเฉียงใต้และลมใต้นะคะ พัดปกคลุมทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้นะคะ ก็ทำให้ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนเองนะคะ มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะของลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองรวมถึงลูกเห็บตกได้มากกว่าในบริเวณพื้นที่อื่นๆนะคะ ส่วนภาพถ่ายดาวเทียมนะคะ ในช่วงเช้านี้นะคะ ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนนะคะ รวมถึงทางด้านบริเวณพื้นที่ประเทศไทยตอนบน มีเมฆบางส่วนค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ ลักษณะของกลุ่มเมฆฝนฟ้าคะนองนะคะ จะอยู่ทางด้านบริเวณพื้นที่ทะเลอันดามันที่ห่างฝั่งออกไปรวมถึงช่องแคบมะละกาค่ะ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยนะคะ เริ่มจากคลื่นลมทางด้านบริเวณพื้นที่อ่าวไทยในช่วงนี้นะคะ ลมที่พัดปกคลุมเป็นลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ส่วนคลื่นลมนะคะ ทางด้านบริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางฝั่งอันดามันนะคะ ลมที่พัดปกคลุมนะคะ ในวันนี้โดยส่วนใหญ่เป็นลักษณะของแนวลมตะวันออก ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูการพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ เริ่มจากการพยากรณ์อากาศในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้นะคะ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร ตาก พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 37-43 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี ขอนแก่น ชัยภูมิ สกลนคร นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด 24-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 39-41 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคกลาง อากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด 26-28 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคตะวันออก อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ และมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-30 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-41 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 33-40 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันตก อากาศร้อนในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 35-38 องศาเซลเซียสค่ะ การพยากรณ์อากาศสำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑล อากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 28-29 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 36-39 องศาเซลเซียสค่ะ หากประชาชนนะคะต้องการติดตามข่าวพยากรณ์อากาศหรือประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ สามารถติดตามข้อมูลได้ที่เว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยา www.tmd.go.th หรือโทร 02-399-4012-13 และ 1182 ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ